สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเจอกันรอบค่ำค่ะ รอบแลง มื้อนี้พากินเมิดมื้อค่ะ มื้อนี้สิกินหยังวะติ ยามมื้อแลงของดอาหาร เอ่อ ของดเนื้อสัตว์เด้อค่ะมื้อนี้ ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ไอ่สิกินแค่นี้ล่ะค่ะ อัน อันบะ บะหมี่เกาหลีเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะพริกทอดสเปน พริกทอดสเปนเนาะค่ะเนาะ ไอ่ก็บ่ได้ใส่หยังหลายนะคะ ก็คือก็อันน้ำมันมะกอกค่ะ เอ่อ เฮาก็ทอดไปเนาะค่ะ อ่า แล้วก็จนมันยุบโตแล้วเฮาก็โรยเกลือค่ะ เกลือนี่ก็จะเป็นเกลือที่แบบเป็นเกล็ดๆนะคะ โอเค มากินกันเลยจ้า น้ำลายไหลแล้วเด้นี่ มาจ้าที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิม ขออนุญาตกินนะคะ เลิกแล้วค่ะ สองทุ่มล่ะ สองทุ่มแล้วเนาะ มื้อนี้ขอ ของดเนื้อสัตว์จ้ะ มันสิดีดใส่เสื้ออยู่บ่เนาะ แวบ ซักออกยากเลยค่ะนี่ สิบอกให้ อันน้ำซอสนี่นะ อันนี้เป็นบะหมี่เกาหลีชนิดที่ว่า อ่า เผ็ดธรรมดา บ่แม่นเผ็ดคูณสอง อันนี้เราก็ต้องมีติดบ้านไว้เนาะจ้ะเนาะ เลิกงานดึกๆบางเทื่อ บางเทื่อกะบ่อยากเฮ็ดกับข้าว บ่อยากกินอีหยัง เราก็กินบะหมี่นี่แหละจ้ะ ไฟสว่างโพดบ่ ไอเป็นคนมักให้มันมีโคมไฟค่ะ มันรู้สึกอบอุ่นดี ผู้บ่าวนั่งเฮ็ดการบ้านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เราสิกินไวๆเนาะ บ่ต้องคุยหลายดอกเนาะ อือหือ พริกสเปน ไอสิให้เบิ่ง ที่ไอซื้อมา มันเป็นชื่อของพริกนะคะ มันอ่าน อ่านจักสิออกเสียงว่าจังได จังซี่แหละค่ะ แพ็คละสองร้อยกรัมนะคะ จำราคาบ่ได้ล่ะ จริงๆไอ้ว่าเฮาบ่ต้อง เฮาบ่ต้องทอดให้มัน ให้มันนิ่มหลาย เอาแบบกรอบๆกำลังแซ่บ บ่ต้องใส่หยังเลย ใส่แค่เกลือ แต่ผู้ใดอยากใส่พริกไทยก็โรยได้ค่ะ แต่ความรู้สึกของไอ้ก็คือ พริกมันมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นของมัน โดยเฉพาะ ไอ้ก็เลยบ่อยากใส่พริกไทยเพื่อ ถ้าใส่พริกไทยมันสิแบบ คล้ายๆกับว่าไปไปกลบกลิ่นธรรมชาติของพริกเนาะ แซ่บค่ะ มันๆ มันสิเป็นมันๆ มันจาก น้ำมันมะกอกนะคะเนาะ เค็มหน่อยๆ มันก็จะได้ texture อะเวลาเคี้ยวมันก็จะกรอบๆ เตรียมนมตาม กลัวปวดท้อง อุ๊ย แสบปาก มีความเผ็ด เผ็ดหน่อยๆ ซึมๆ เลิกงานมาเหนื่อยๆกินอย่างกระแซบ <laughs> ไอ้นะ ไอเป็นคนกินอย่างกระแซบจ้ะ แสบปาก เผ็ด มาต่อจ้ะ ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดนะนี่ อืม ยิ่งกินยิ่งอร่อย มันดี อืม หมดแล้วเนี่ย อืม ลูกเล็ก นั่นค่ะ เอาให้ดูใกล้ๆ อร่อย พริกนี้ จะเป็นพริกที่ไม่หวานนะ พริกสายพันธุ์ที่ ที่อยากให้ดูชื่อ ที่เขาเอามาทอดเนี่ยค่ะ มัน มันจะไม่ใช่พริกหวาน ไม่ใช่พันธุ์หวาน ในความรู้สึกของไอ้นะ อร่อย อิ่ม กินไม่หมด แต่ว่ามันไม่เยอะแต่กินไม่หมด แค่นี้อิ่มละ ไอไปแล้วนะคะ พริกทอดสเปนอร่อยมาก ไปลองชิมดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ